กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Among Us ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่อง Dust Gaming แล้ว โอเคผมวันนี้เราจะมาทำการ เปลี่ยนชื่อตัวเองไม่ให้โผล่ในเกมกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมา ทำกันนะครับผมว่ามันทำได้ยังไง โอเคก็ใน วงเล็บที่เราทำไว้นะครับมันจะเป็นช่องว่างแต่ว่ามัน ไม่มีข้อความใดๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะก๊อปตรงที่มันว่างอะ จะลองลบชื่อกันนะครับผม เรากดวางได้เลยนะแล้วดูว่าชื่อมันจะหายไปไหมครับ มาเดี๋ยวเราลองเข้าเกมกันดีกว่า ไอ้ยะไม่มีชื่อนะฮะคุณผู้ชมโอ้โห แม่งดูแบบ <laughs> มันดูน่าสงสัยมากเลยนะแบบ คือการที่ จะทำให้ชื่อตัวละครเราไม่มีนะฮะ คือมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเกมนะเพราะว่า เขาจะ จับผิดกันโดยใช้สีอยู่แล้วนะครับชื่อมันแทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับผมยิ่งเราไม่มีชื่อแหละยิ่งน่าสงสัย ไปครับผมเดี๋ยวมาเริ่มลุยเลยดีกว่า <laughs> นี่ โอ้โหตั้งใจกะจะเป็น imposter แบบเต็มที่เลยนะ สุดท้ายได้เป็น crewmate นะโอเคเดี๋ยวเราจะ เอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดนะแล้วที่เราจะนานได้นะครับ ส่วนภารกิจเราก็จะทำบ้างนะฮะ แต่ก็จะไม่เน้นทำเยอะนะครับว่า ก็คือ เอายังไงดีถ้า สไตล์การเล่น แต่ละคนก็จะแบบบางคนก็เน้น quest ไปเลยครับแต่ว่าแบบเราเน้นระแวงเพื่อนร่วมทีมนะ <laughs> ระแวง crewmate ด้วยกันเองนะ คือมันมี imposter 2ตัวนะครับก็คือต้องใช้ความระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนิดนึง <laughs> โอเคมีณบริเวณกล้องวงจรปิดนะฮะมีการใช้กล้อง สีชมพูปลอดภัยปะเนี่ย คือ killer มันจะไม่สังหารเรา ในแบบ ระยะเวลาอันแบบรวดเร็วนะครับคือมันเหมือนจะปล่อยเกมไปก่อนนะครับก็คือแบบปล่อยให้เราตายใจ แล้วแม่งก็เชือดเราที่หลังนะ <laughs> โอเคในห้องเมื่อกี้สีม่วง กับสีฟ้าอ่อนนะ วิ่งเข้าไปในห้องไฟฟ้าอ้าวชิบหายแล้วสีดำ นอนตายแอ่งแมงอยู่ตรงนี้เลย โอเคเราต้องกด report หน่อยนะครับเพราะว่า คือเห็นแล้วมันไม่กดอ่ะแม่งเดี๋ยวคนอื่นก็สงสัยเอา โอเคของเราก็ บอกไปว่าเราเจอศพที่ห้องแอดมินนะแล้วก็บอกว่าตัวผมเองนะเดินออกมาจากห้องไฟฟ้า ซึ่งสีม่วงกับสีเขียวก็เจอเราด้วยนะ โอเคตามเมื่อกี้ก็ไม่มีการ โหวตใดๆเกิดขึ้นนะฮะเป็นการ skip ไปเลยนะฮะเพราะว่าเรา ไม่มีเบาะแสใดๆเลย จับตัวดมกลิ่นใครก็ไม่ได้นะครับเอ้าสีเหลืองมาไงวะ สีเหลืองไว้ใจได้ปะเนี่ยโอ้โห ประมาณว่าต่างคนต่างวัดใจกันเลยนะครับ <laughs> ไม่มึงก็กูนี่แหละ <laughs> เฮ้ย สัญญาณวิทยุดับ โอเคเดี๋ยวเรามาจูนหาคลื่นสัญญาณวิทยุสักแป๊บ โอเคผมเรามาแล้ว ไม่มีสีม่วงมาปนเปื้อนกับเรานะฮะ ตอนนี้เราอยู่สีเหลือง เราจะไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น สีม่วงมันรออะไรสักอย่างฮะ ที่ไม่ใช่มัน แบบว่ารอจังหวะเราเดินออกมาหรือเพื่อนเราเดินออกมานะ เดี๋ยวเฮ้ยห้อง reactor โอเคเดี๋ยวเราอยู่กับเพื่อนอยู่นะฮะสแกนมือได้โอเค ต้องใช้2ผู้เล่นในการสแกนมือนะครับ ภารกิจนี้ทำคนเดียวไม่ได้นะผม ไม่ต่อสายไฟทั้งเกมมั้งเนี่ย ทำท้ากันนี่ท้ากันนี่ต่อสายไฟ สีม่วงมึง แปลกๆนะสีม่วงเนี่ย วัดใจสีม่วง ว่าแล้วแม่งวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ เฮ้ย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 เหลืองกดแล้วเว้ย เหลืองน่าจะ คือ ด้วยความที่สีเหลืองวิ่งอยู่กับเรานะฮะ แล้วก็มีสีม่วงวิ่งด้วย คือ ผมเชื่อว่าสีเหลืองมันน่าจะรู้อะ ถ้าเซนส์มันดีพอนะฮะ <laughs> มัน น่าจะจับผิดได้แน่ๆใช่เพื่อนโอ้โหนายโคตรเก่ง เอาว่ะ สีฟ้า มีสีฟ้าเป็นพยานด้วยนะฮะ คือน้ำหนักในการ ไต่สวนรอบนี้นะฮะ คือสีเหลืองประมาณว่า สีเหลืองมันอยู่กับเรานะ ก็คือ มันชัวร์อยู่แล้วนะว่าเรารอดเราปลอดภัยแน่นอนนะครับผมมันคือมันอยู่กับเราตลอดอะแล้วคนมันมีแค่เนี้ย สีเหลืองสีฟ้าสีเขียวผมกับสีม่วงถ้าผมตายหนึ่งในนี้แหละ แล้วมันเดาได้ด้วยนะฮะ เอาว่ะโคตรเก่งอะ นี่ โอเคผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับสำหรับเกม Among Us นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ